ไปต่อกันที่กิจกรรมที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของเหล่าวีรชนกองอาสารักษาดินแดน ที่ได้ทุ่มเทเสียสละชีพเพื่อรักษาประเทศชาติครับ ไปกันที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่หนึ่ง นายกองเอกเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีชุมนุมผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ เจ็ดสิบ ปี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ประธานแม่บ้านมหาดไทย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเข้าร่วมพิธีครับ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้อ่านสารจากผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนและตรวจแถวในพิธีชุมนุมผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนซึ่งกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่ได้อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะและเป็นกำลังสำคัญของกระทรวงมหาดไทย
และในงานนี้นะครับก็ยังได้มอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ในสังกัดกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์ทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย และทุนการศึกษากองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชา ส่วนราชการสมาชิกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรภาคเอกชน รวมถึงบริษัทห้างร้านในจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังจากนั้นเป็นพิธีทางศาสนาและมีการปล่อยพันธุ์ปลา เพื่อใช้เป็นอาหารและเป็นการสร้างรายได้กับอสอีกด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นการระลึกถึงวีรกรรมของวีรชนนะคะของอาสารักษาดินแดนแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ณตอนนี้กันด้วยนะคะ
ครับ